กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางของป่าลึก ในหมู่บ้านแห่งนี้ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์ และในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังมีเศรษฐีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งสองเป็นคนที่จิตใจดี มีศีลธรรม และร่ำรวยเงินทองเป็นอย่างมาก พวกเขาก็ยังชอบช่วยเหลือกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เสมอมา แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะครองรักกันมาได้เนิ่นนานแล้วก็ตาม แต่ทั้งสองก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรไว้สืบตระกูลได้ และเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้แพร่ขยายออกไปทั่วหมู่บ้าน ว่าเศรษฐีทั้งสองผัวเมียนี้ไม่สามารถที่จะมีบุตรได้ อยู่หลายวันต่อมาได้มีชายแก่เฒ่าขี้เมาคนหนึ่งเดินทางเข้ามาจนถึงหน้าบ้านของเศรษฐี พร้อมกับสอดส่องสายตาไปมา และพูดเยาะเย้ยขึ้นมาว่า การที่พวกเจ้ามั่งคั่งและมีทรัพย์สมบัติมากมายเช่นนี้ข้าก็ไม่ได้อิจฉาหรือริษยาพวกเจ้าดอก เพราะว่าพวกเจ้านั้นมีทรัพย์แต่ไม่มีบุตร ไม่เหมือนกับข้า ถึงจะเป็นคนจนและขี้เมา แต่ก็มีบุตรไว้สืบตระกูล ในยามที่ข้านั้นได้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อพูดจบ ตาแก่คนนั้นก็ได้หัวเราะขึ้นมาด้วยความสะใจ ฮ่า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  เมื่อเศรษฐีทั้งสองได้ฟังตาแก่เฒ่าขี้เมาข้างบ้านพูดเยาะเย้ยขึ้นมาแบบนี้แล้ว ก็รู้สึกโกรธโมโหเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงได้พากันจัดพิธีบวงสรวงขอลูกจากพระอาทิตย์ พระจันทร์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถึง 7 วัน 7 คืน แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จ อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ภรรยาของเศรษฐีได้เดินทางไปยังใต้ต้นไทรใหญ่ที่ขึ้นอยู่กลางป่าลึก เมื่อนางไปถึงแล้วก็ได้คุกเข่าลง แล้วตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพารักษ์ผู้ปกปักรักษาและสถิตอยู่ ณ ที่นั่นว่า ถ้าบนโลกใบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง ก็ขอให้มาดลบันดาลประทานบุตรชายหรือบุตรสาวมาให้กับลูกสางที เมื่อกล่าวจบแล้ว ได้ทำพิธีบูชาด้วยผลไม้ต่างๆ จนถึงเวลามืดค่ำ นางจึงได้เดินทางกลับ แต่พอวันเวลาได้ผ่านไปไม่นาน นางก็ตั้งครรภ์ และเมื่อครบกำหนดคลอด นางก็ให้กำเนิดเป็นบุตรชาย ซึ่งตัวของเด็กชายนั้นก็มีลักษณะที่พิเศษมาก นั่นก็คือมีรัศมีเปล่งปลั่งผิดกับมนุษย์มนาทั่วไป เมื่อเป็นดังนี้แล้ว เศรษฐีก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และได้ตั้งชื่อให้ว่า ธรรมบาลกุมาร เมื่อเด็กชายเติบโตขึ้นมา มีอายุเพียง 7 ปี ก็สามารถเรียนจบไตรเพทได้ นั่นก็คือพระเวททั้งสาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นความรู้อันสูงสุดในยุคนั้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้ชื่อเสียงของธรรมบาลกุมารได้เลื่องลือไปไกล ไกลจนไปถึงหูของท้าวกบิลพรหม ซึ่งเป็นเทพผู้ปกครองสรวงสวรรค์ในชั้นพรหม เมื่อท้าวกบิลพรหมได้รับรู้เรื่องราวข่าวคราวทั้งหมดของธรรมบาลกุมารแล้ว จึงคิดอยากทดสอบถึงปัญญาของธรรมบาลกุมารขึ้นมาทันที ว่าจะเก่งสมกับคำที่เขาล่ำลือกันจริงหรือไม่ พระองค์จึงได้เสด็จลงมาจากสรวงสวรรค์ เมื่อลงมาถึงโลกของมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นกับธรรมบาลกุมารที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านพอดี ท้าวกบิลพรหมจึงได้ตรัสถามออกไปว่า เจ้าใช่ไหมคือธรรมบาลกุมาร เด็กชายที่ผู้คนกำลังเลื่องลือกันอยู่ในตอนนี้ ว่าเป็นคนที่มีปัญญามากกว่าคนทั้งปวง เมื่อท้าวกบิลพรหมได้พูดจบแล้ว ธรรมบาลกุมารจึงได้หันมามอง พอมองแล้วก็รู้เลยว่า นี่ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นถึงท้าวกบิลพรหม จึงได้ตอบออกไปว่า ใช่แล้ว เราเอง ธรรมบาลกุมาร เด็กชายที่ผู้คนกำลังเลื่องลือว่าเป็นคนที่มีปัญญามาก ถ้าหากเป็นเจ้า งั้นก็ดีแล้ว เราจะได้ถามถึงปัญหาสามข้อ เพื่อจะทดสอบถึงปัญญาของเจ้า ว่าจะเก่งสมคำล่ำลือจริงหรือไม่ โดยเรามีเงื่อนไขว่า ถ้าหากเจ้าตอบปัญหาของเราไม่ได้ เจ้าจะต้องยอมตัดศีรษะของตนเองเพื่อบูชาต่อเรา แต่ถ้าหากเจ้าตอบปัญหาของเราได้ เราก็จะยอมตัดศีรษะของเราเพื่อบูชาต่อเจ้าเช่นเดียวกัน
พระองค์จึงได้ตั้งคำถามสามข้อออกไปดังนี้
1. ในตอนเช้า ราศีของคนอยู่ที่ใด 2. ในตอนกลางวัน ราศีของคนอยู่ที่ใด 3. ในตอนเย็น ราศีของคนอยู่ที่ใด พอพูดจบแล้ว ท้าวกบิลพรหมก็มั่นใจว่าธรรมบาลกุมารนั้นคงตอบปัญหาของตนเองไม่ได้อย่างแน่นอน จึงได้พูดข่มขู่ออกไปอีกว่า เราจะให้โอกาสเจ้าเพื่อตอบปัญหาเหล่านี้ถึง 7 วัน พอถึงวันที่ 7 แล้ว เราก็จะกลับมาเพื่อฟังข้อเฉลย ว่าเจ้านั้นจะตอบได้จริงหรือไม่ เมื่อพูดจบ ท้าวกบิลพรหมก็ได้เหาะขึ้นกลับสรวงสวรรค์ เมื่อท้าวกบิลพรหมได้กลับไปแล้ว ธรรมบาลกุมารก็รีบกลับเข้ามาในบ้านเลยทันที เพื่อจะค้นหาคำตอบจากตำรับตำราที่ตนเองนั้นได้ร่ำเรียนมา แต่ถึงแม้ว่าเขาจะค้นหาคำตอบอย่างไรก็ตาม แต่ก็ปรากฏว่าในทุกๆตำรานั้นไม่มีเลย ธรรมบาลกุมารจึงรู้สึกหมดหวังและเศร้าหมองเป็นอย่างมาก เพราะเขารู้ตัวดีแล้วว่าตนเองนั้นคงจะตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมสามข้อนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ธรรมบาลกุมารจึงตัดสินใจที่จะหลบหนีออกจากบ้านในค่ำคืนนั้นเลย เพราะเขาเชื่อว่ายอมไปตายเอาดาบหน้าซะยังดีกว่าที่จะต้องตายด้วยน้ำมือของท้าวกบิลพรหม เขาจึงเดินทางเข้าป่าลึก และเดินไปเรื่อยๆ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น จนถึงค่ำคืนของวันที่ 6 ร่างกายและจิตใจของเขาก็เริ่มจะทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ธรรมบาลกุมารจึงได้พยุงร่างกายอันผอมโซของตนเองขึ้นมา แล้วเดินเข้าไปนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เพื่อรอถึงความตายที่จะมาถึงนี้ และในระหว่างนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงของนกแร้งตัวใหญ่สองผัวเมียได้พูดคุยกันขึ้นมา โดยพวกมันได้พูดกันว่า น้องหญิงของข้า เมื่อถึงพรุ่งนี้เช้า พี่จะพาเจ้าออกไปหากินของอร่อยอยู่ท้ายหมู่บ้าน รับรองเลยว่าเจ้านั้นจะต้องติดใจมันอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นของที่เจ้านั้นยังไม่เคยได้กินมาก่อน แล้วอะไรกันเล่าของที่ข้านั้นยังไม่เคยได้กินมาก่อน นกแร้งตัวเมียได้พูดสวนขึ้น ก็เนื้อของมนุษย์ยังไงเล่า ของที่เจ้านั้นยังไม่เคยได้กินมาก่อน อ้าว แล้วเนื้อมนุษย์ผู้ใดกันที่เราจะไปกิน นกแร้งตัวเป็นสามีจึงได้เล่าเหตุการณ์ของธรรมบาลกุมารและท้าวกบิลพรหมให้กับเมียของตนเองได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ถ้าหากว่าธรรมบาลกุมารนั้นยังหาคำตอบไม่ได้ เขาก็จะต้องตาย เมื่อเขาตายแล้ว พวกเราก็จะใช้โอกาสนั้นไปจิกกินเนื้อของเขาเลยทันที พอมันพูดจบแล้ว นกแร้งตัวเป็นภรรยาก็ได้เค้นถามถึงปัญหาสามข้อนั้นว่าหมายถึงอะไร แล้วทำไมธรรมบาลกุมารจึงตอบมันไม่ได้ ถ้าเจ้ารู้ก็ช่วยบอกข้าที ในตอนแรกนั้น นกแร้งตัวเป็นสามีก็ไม่อยากจะพูดถึงข้อเฉลยของปัญหาสามข้อนั้นเลย แต่ผู้เป็นเมียก็ไม่ยอม สุดท้ายแล้วมันก็ขัดใจของเมียตัวเองไม่ได้ เอาล่ะน้องหญิงของข้า อย่าเพิ่งน้อยใจพี่ไปเลย พี่ยอมบอกกับเจ้าแล้ว คำถามสามข้อที่ว่านั้นมันก็มีความหมายอยู่แบบนี้ ข้อที่หนึ่ง ในตอนเช้าราศีของคนจะอยู่ที่ใด ในตอนนี้ราศีของคนก็อยู่ที่หน้า เพราะว่าในตอนเช้าเมื่อทุกคนได้ตื่นขึ้นมาจากที่นอนแล้ว สิ่งแรกที่จะต้องทำนั่นก็คือล้างหน้าให้สะอาดเสียก่อน ข้อที่ 2 ในตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่ใด ในข้อนี้ ราศีของคน ก็อยู่ที่อก เพราะว่าในช่วงนี้ อากาศมันเริ่มร้อน ผู้คนส่วนมากจึงมักจะเอาน้ำ มาลูบที่อกเพื่อคลายความร้อน ข้อที่ 3 ในตอนกลางคืน ราศีของคนอยู่ที่ใด ในตอนนี้ ราศีของคน ก็จะไปอยู่ที่เท้า เพราะว่าทุกคน เมื่อกลับมาบ้านและก่อนที่จะเข้าบ้าน ก็ต้องล้างเท้าให้สะอาดเสียก่อน ปัญหา3ข้อนั้น มันก็มีความหมายแบบนี้ยังไงเล่า เมื่อพูดจบพญานกแร้งตัวใหญ่ ก็ได้หัวเราะขึ้นมา <laughs> แต่หารู้ไม่ว่าทุกๆคำพูด ที่ออกมาจากปากของพญาแร้งนั้น ธรรมบาลกุมารได้รับฟังและจดจำไว้หมดแล้ว ธรรมบาลกุมาร จึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับมี กำลังใจขึ้นมาทันที แต่พอจะถึงรุ่งเช้า ธรรมบาลกุมาร จึงค่อยๆปีนขึ้นไป สู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แล้วค่อยๆเดินเข้าไปในรัง ของพญาแร้ง เมื่อถึงรุ่งเช้าแล้ว พวกมันจึงได้พากันบินออกไปเลยทันที โดยไม่รู้เลยว่า มีธรรมบาลกุมาร ก็อยู่ใต้ปีกของพวกมัน แต่พอถึงท้ายของหมู่บ้าน ธรรมบาลกุมารจึงได้ใช้โอกาส ในตอนที่พวกมันเผลอ กระโดดลงสู่ใต้พื้นดินจนสำเร็จแล้วค่อยๆ เดินเข้าไปในบ้าน และในตอนบ่ายของวันนั้นเอง ท้าวกบิลพรหม ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ในสวนหลังบ้านของธรรมบาลกุมาร แล้วทั้งสองก็ได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ก่อนท้าวกบิลพรหมจะพูดขึ้นมาว่า เจ้าเป็นไงบ้างธรรมบาลกุมาร ในตลอด7วันนี้เจ้ายังสบายดีอยู่ไหม ใช่แล้วเรายังสบายดี และพร้อมแล้ว ที่จะตอบปัญหาของเจ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะขอตอบถึงปัญหา3ข้อนั้นเลย โปรดตั้งใจฟังเราให้ดี เมื่อพูดจบ ธรรมบาลกุมารก็ได้ตอบปัญหา3ข้อนั้น ตามที่ตนเองได้ยินได้ฟังมา จากปากของพญาแร้งหมดทุกอย่าง เมื่อคำถาม3ข้อนั้น ได้เฉลยออกมาแล้ว ท้าวกบิลพรหม ก็ถึงกับส่ายหัวไปมา ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า เจ้าช่างเป็นคนที่เก่งกล้า สมคำล่ำลือจริงๆ ข้ายอมแล้ว เพราะปัญหาของข้าที่เจ้าตอบมานั้นถูกหมดทุกข้อ สุดท้ายแล้วท้าวกบิลพรหมก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับธรรมบาลกุมารตั้งแต่แรก ว่าถ้าใครแพ้คนนั้นก็จะโดนตัดศีรษะ แต่เนื่องจากว่าท้าวกบิลพรหมนั้นมีพลังอำนาจมาก หากศีรษะของเขาได้ตกลงสู่พื้นดิน ก็จะเกิดไฟไหม้ทั่วทั้งโลก แต่ถ้าหากว่าตกลงในมหาสมุทร น้ำทั้งหมดก็จะเหือดแห้ง และหากตกลงอากาศ ก็จะทำให้อากาศนั้นลุกเป็นเปลวไฟ ฝนฟ้าก็จะตกไม่ตรงตามฤดู ท้าวกบิลพรหมจึงได้สั่งให้ธิดาทั้งเจ็ดคนของตนเองลงมาหา แล้วบอกให้ถือขันคำไว้ เพื่อรองรับเอาศีรษะของพ่อเมื่อโดนตัดแล้ว หลังจากนั้นให้เอาไปเวียนรอบเขาพระสุเมรุถึงสามครั้ง เมื่อเสร็จแล้วให้เอาไปตั้งบูชาไว้ในถ้ำที่เขาไกรลาส เพื่อให้เป็นสิริมงคลต่อโลกมนุษย์ในภายภาคหน้า และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในทุกๆปี ลูกสาวทั้งเจ็ดคนของท้าวกบิลพรหมก็ได้สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่ออัญเชิญเอาศีรษะของพ่อออกมาจากในถ้ำแล้วทำความสะอาด หลังจากนั้นก็เอาไปเวียนรอบเขาพระสุเมรุถึงสามครั้ง เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ก็เอาไปตั้งบูชาไว้เหมือนเดิม จนมาถึงเท่าทุกวันนี้ ลูกสาวทั้งเจ็ดคนของท้าวกบิลพรหมก็ยังสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอยู่เหมือนเดิม ส่วนโลกมนุษย์ของเราก็ถือเอาเป็นวันสงกรานต์ และได้ทำสืบต่อกันมาในทุกๆปี จนมาถึงเท่าทุกวันนี้